สวัสดีจ้า วันนี้จะมาทำป่นปลาทูนะคะ เอฟ ซี ผู้น่ารักทุกท่าน อย่าลืมแวะมาทานด้วยกันนะคะ มาค่ะ เนี่ยก็แกะเสร็จก็มาตำใส่พริกใส่กระเทียมนะคะ จะทำแห้งไว้ก่อนนะคะ เวลาจะทานค่อยเอาออกมาทำใส่น้ำร้อนนะคะ ปลาทู ปลาทูปลาสบะ ตำหยาบๆไว้ กระเทียม เมื่อยแขน อยากอร่อยต้องทำทานเองนะคะ ผักลวก มีกะหล่ำ แล้วก็มะเขือ แวะมาทานด้วยกันจ้า ชมแล้วอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้บุญส่งคนยโสด้วยนะคะ ถ่ายอะไร เอฟ ซี จะได้ดูเยอะๆ เมื่อไหร่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนาะ คนติดตามยังอยู่เหมือนเดิมอยู่ จะไปหาถ่ายอะไรดี ปลาป่นป่นปลา เผ็ดนะเนี่ย มีกระเทียม ทำหยาบๆ จะได้อร่อยอร่อย นี่แหละ หน้าปลาทูป่น ทำแห้งใส่ตลับใส่ตู้เย็นไว้นะคะ อยากจะทานเมื่อไหร่ก็เอาออกมา คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ